ครับก็อัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ครับก็เปิดตัวด้วย เหลืองกระบี่นะครับ ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยลำเยอะๆช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทต่อกระถาง ก็ ถือว่าช่วงนี้ เป็นฤดูกาลของเขานะครับเหลืองกระบี่นะครับ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เป็น ไพโลเทียนะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นไม้กอ ปลูกเลี้ยง ก็ใช้มะพร้าวสับธรรมดานะครับ ปลูกใส่กระถาง ช่วงนี้เริ่มแทงช่อออกดอกแล้วครับ ก็ หรือว่าที่เรารู้จักกันชื่อของว่านกกกไข่นะครับ แล้วก็ มีสองสายพันธุ์นะครับ มีสายพันธุ์นกพิราบนะครับ กับเจ้านกกกไข่คือตัวนี้นะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน นกกกไข่อย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ดูในภาพ นะ เป็นลักษณะของเป็ดน้อยเหลียวหลังหรือว่านกกกไข่ถ้าสังเกตดีๆจะมีนกตัวเล็กๆหันหลังมา กกไข่อยู่ แล้วก็หันหน้ามาหาเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นฤดูกาลของเขาเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแทงช่อละช่วงนี้ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน มีกลิ่นหอมนะครับ ไม้ตัวนี้หอมมากๆ ก็เป็นไม้ที่คนไทยผสมพันธุ์ครับ
ส่วนเจ้าสิงโตปากเป็ดตัวนี้ครับก็เรียกว่าให้ดอกสม่ำเสมอแล้วดอกยิ่งนานวันครับช่วงนี้ดอกใหญ่มากๆสมบูรณ์สุดๆนะครับสวยงามมากๆดูครับ สิงโตปากเป็ดแล้วก็ต้นเนี่ยทรงพุ่มทรงช่อเดี๋ยวไปดูกันครับด้านหน้าเนี่ย โอ้โหให้ดอกดกจริงๆนะครับดูครับดอกใหญ่มโหฬารเลย เห็นแต่ไกลเลยครับดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับนี่ดูครับ โอ้โหมันสวยสวยงามมากๆนะครับ ดอกใหญ่มากๆครับตัวนี้
ก็ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของช้างนะครับ ก็ คงจะต้องนำช้างมาจำหน่ายนะครับ ก็เป็นช้าง ให้ดอกนะครับ มีทั้ง เอ่อชนิด ที่เรียกว่าแทงดอกแล้วนะต้นสวยๆนะครับ ก็จำหน่ายอยู่ที่ ราคาต้นละ สองร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้ ก็ ดอกหรือช่อเนี่ยเริ่มแทง แล้วก็บางส่วนก็เริ่มบานแล้วนะครับ มิสเตอร์ชลก็ทำคลิป สีสันของช้าง เอาไปให้ แฟนๆได้รับดูรับชมกันนะครับ ก็ ต้นสวยๆครับแบบนี้สเปคแบบนี้ครับต้นละสองร้อยบาทนะ ก็ภาพที่อัดมาตรงนี้คือดอกเขาเพิ่งแทงนะครับแต่ตอนนี้เริ่มแทงยาวแล้ว ก็ยังพอมีเหลือนะครับแต่ว่าก็น้อยแล้วนะครับช้างวุฒิพันธ์ ก็จำหน่ายขายดีมากๆนะครับในราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสเปคแบบนี้เลย ก็ เป็นกล้วยไม้ที่ ตอนนี้เวียดนามนะครับกว้านซื้อไป แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับก็ รีบสั่งรีบจองกันเข้ามาเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกเก่งนะครับออกดอกทั้งปีนะครับ มิสเตอร์ชลก็เอามาติดปลูกเลี้ยงไว้เองเหมือนกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงครับดอกช่อนี่ออกบ่อยทียิบ สามปอยขุนตาลครับไม้เบอร์นี้ ก็ เวลาออกดอกนี่สวยนะครับแต่ต้นเนี่ยมิสเตอร์ชลก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าต้นเขาเนี่ย จะติดสายเลือดป่าอยู่นะครับ เอ่อก็พยายามจะคัดต้นสวยๆไปให้นะครับก็บางทีเขาก็อาจจะมีลักษณะของใบที่ เอ่อ ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับ ถ้าคนไม่เข้าใจนะว่าเขาเป็นของเขาเองแบบนี้นะสไตล์เขาใบเขาก็จะมีจุดมีอะไรเงี้ย ก็มีตำหนินิดหน่อยแต่ถามว่าเวลาออกดอกมานี่สวยครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สองร้อยบาทครับ เอื้องแปรงสีฟันครับช่วงนี้เป็นฤดูการออกดอกของเขานะครับกำลังแทงกันพรึบพรับเลยก็เป็นกล้วยไม้ไทยนะครับ เป็นสไมลีเอนะครับซึ่ง ถ้าดูดีๆเนี่ย การปลูกการเลี้ยงไม่ยากครับ ก็มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ ก็ เวลา ส่งนี่ก็ จะพยายาม จัดส่งให้กับ ถึงมือลูกค้าเนี่ย ก็อาจจะต้อง ใช้ในการแพ็คลังนะครับเพราะว่า ขนาดลำต้นเขาค่อนข้างจะยาวนะครับเพราะถ้าแพ็คตะกร้านี่โอ้โหไม่ไหวครับ มิสเตอร์ชลก็ เรียกว่าพยายามจะ ส่งให้ไม่กระทบกระเทือนมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อซีโอโรจิเน่นะครับซึ่งช่วงนี้กำลังแทงดอกแทงช่อกัน เยอะเหมือนกันนะครับไม้แต่ละชนิดที่มิสเตอร์ชลนำมาเสนอเนี่ย ก็เป็นไม้ที่ แทงช่อออกดอกนะซื้อไปนี่ก็ได้ดูดอกดูช่อกันนะครับ ก็สองร้อยบาทครับ ก็เป็นไม้ตัวใหม่นะครับเพิ่งจะออกมาไม่นานนะครับแล้วก็ในท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยจะมีต้นไม่ใหญ่มากครับแทงดอกเก่ง จริงๆแล้วก็คือ เอ่อ เจ้าลุยชินารีนั่นแหละครับ แต่ว่าลุยชินารีสีขาวเนี่ยขายดิบขายดี เพราะว่าหนึ่งละเป็นไม้หอม สองออกดอกเก่งนะครับ สามเรียกว่าต้นไม่ใหญ่ครับ แล้วก็ ออกดอกตั้งแต่ต้นน้อยๆเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาว่าปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วไม่ค่อยมีดอกให้เห็นเนี่ย ก็เบอร์นี้เลยครับ แนะนำนะครับ ราคาอาจจะ เอ่อค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ต้นหนึ่งสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าพอปลูกเลี้ยงเป็นนานๆแล้วเป็นพุ่มเป็นกอนี่ก็ออกดอกแบบออกไม่ยั้งเลยครับต้นนี้เบอร์นี้นะครับน่าสนใจ ตัวต่อไปครับเป็นสิงโตนะครับ ก็เป็นสิงโต เขาเรียกสิงโต วาชินาต้มนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขากำลังออกดอกก็ดูลักษณะคล้ายๆกับพวกสิงโตดอกไม้ไฟเหมือนกันนะครับ ก็ เวลาเขาบานเต็มที่เนี่ยจะเหมือนพลุนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มแทงเฉยๆเราจะหาตัวที่บานเต็มที่ให้ก็ ยังไม่มีนะครับเพิ่งเริ่มออกดอก ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เขายังตุมๆอยู่นะครับ ก็ ถือว่า วันนี้ก็นำต้นไม้แปลกๆนะครับมาจำหน่ายกัน นะอันนี้ก็เป็นอีกตัวครับที่ ในท้องตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าสิงโตเครายาวนะครับ ก็ มีข้อลักษณะที่โดดเด่นของเขาคือมันยาวจริงๆครับดูเคราเขานะ ก็ยาวมากๆเลยครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นสิงโตครับช่วงนี้สิงโตออกดอกเยอะนะครับ ก็เป็นสิงโตเหยี่ยวใหญ่ นะครับตัวนี้มีลักษณะนิสัยที่ออกดอกเกือบทั้งปีแหละครับมาทีไรก็จะเจอเขาออกดอกอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะ ก็ ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวหนึ่งที่ ถ้าปลูกเลี้ยงไว้เนี่ยก็ได้ชมดอกกันตลอดนะครับ ก็สองร้อยบาทครับไม้สเปคนี้เบอร์นี้ นะครับ ก็ ปลูกเกาะตอเอาไว้นะครับ สวยงามนะครับ ออกดอกเก่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าไทยสไปเดอร์นะครับเป็นสิงโตอีกตัวหนึ่งที่คนไทยผสมพันธุ์นะครับ ก็ไม้พุ่มไม้กอแบบนี้ครับก็สองร้อยบาทกอใหญ่ๆกันไปเลยอันนี้เวลาซื้อไปแล้วนี่คนซื้อ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยครับสะใจกอไม่ต้องห่วงเลยนะ ก็ นำไปแบ่ง กอแบ่งลำกันได้นะครับ ก็อันไหนที่เป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับมิสเตอร์ชลก็ ก็ เรียกว่าไม่ได้เอารัดเอาเปรียบกันนะครับก็ราคานี่ถือว่าเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่มากนะคุ้มจริงๆนะครับเบอร์นี้แนะนำเลย อ่ะตัวต่อไปครับสิงโตร่มแดงครับ นี่ก็เหมือนกันครับอีกเบอร์หนึ่งที่ ผู้ที่ซื้อไปนี่ติดอกติดใจเป็น สิงโตที่ออกดอก เก่งนะออกมาทีไรเนี่ยขอให้มีความชุ่มชื้นนะ รดน้ำให้ชุ่มชื้นเข้าไว้เนี่ยก็จะออกดอกสม่ำเสมอให้เชยชมกันนะครับสิงโตร่มแดงครับ ก็ไม้พุ่มไม้กอใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็คุ้มเลยครับซื้อไป นะ ก็เป็น กล้วยไม้ที่ จริงๆแล้วเนี่ยตระกูลสิงโตเนี่ยปลูกเลี้ยงไม่ยากนะมิสเตอร์ชลเคยนำมา ทดลองปลูกเนี่ยถ้าปลูก มีหลอกสองลักษณะนะเดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปให้ชมกันว่าการปลูกสิงโตปลูกอย่างไรครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ มิสเตอร์ชลนำมาเสนอครั้งแรกนะครับเขาเรียกว่าช่องวงช้างนะครับซึ่ง เอ่อเป็นตระกูลหวายนะครับแต่ถ้าดูลำต้นเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกเพชรหึงนะ ดูแล้วก็เรียกเป็นกล้วยไม้ที่แปลกตานะครับก็ช่วงนี้เป็นฤดูกาลออกดอกของเขาเวลาที่เขาออกดอกเนี่ยครับตอนนี้กอนึงเนี่ย เป็นพุ่มเป็นกอนี่ออกกันพึบพับแบบนี้เลยนะครับช่องวงช้างครับ ต้นละสองร้อยบาทนะครับต้นนี้ ก็ สำหรับคนที่ชอบสะสมกล้วยไม้แปลกๆก็ตัวนี้เลยครับช่องวงช้าง
ก็สำหรับคนที่ชอบ ไม้แนวนี้นะครับเป็นพวก รุ่งกมลนะครับสวยๆเลย นี่ครับรุ่งกมลนะไปออกดอกบริเวณส่วนปลายนะแต่ดอกนี่ สีสันนี่ไม่ต้องห่วงครับจี๊ดจ๊าดนะแต่ละต้นเนี่ยออกดอกหมดแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ก็ออกดอกนะนี่ อันนี้ออกเป็นพุ่มเป็นกอเลย ออยู่ที่ส่วนยอดเลยนะครับนี่ ออกเยอะเลยนะครับต้นก็กำลังสวยครับอ้วนสมบูรณ์ เรียกว่าถ้าสั่งมาก่อนนี่ก็ถือว่าคัดต้นสวยๆไปนะครับลำนี่ไม่ต้องพูดถึงสวยจริงๆ
ก็เป็น เจ้าตัวกุหลาบเหลืองโคราชนะครับผสมกับบางกอกซันเซ็ตนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเป็นไม้รุ่นนะครับพร้อมให้ดอกนะ ดอกก็จะมีอยู่สองโทนสีโทนสีเหลืองแล้วก็โทนสีนี้นะครับ ดอกเข้มๆแบบนี้สวยงามนะครับ ก็ ราคาก็สนนราคาที่ต้นละสองร้อยบาทนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ ปลูกเลี้ยงนี่ไม่ต้องห่วงกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ก็เลี้ยงไม่ยากครับ ครับก็อีกเบอร์หนึ่งครับก็จะเป็นเจ้ากุหลาบโกกินะครับก็เกิดจาก กุหลาบโรเลนเซียนะครับ ผสมกับกุหลาบ เหลืองโคราชนะครับ ก็จะกลายเป็นกุหลาบโกกินะครับ ซึ่งก็มีพันธุ์จำหน่ายนะครับ เป็นไม้สเปครุ่นราวเขาขนาดนี้แหละครับ เอาไปเลี้ยงไม่นานก็ได้ชมดอกนะ สนนราคาก็จะอยู่ที่ต้นหนึ่งนะครับ สองร้อยบาทนะครับ และ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี กุหลาบเหลืองโคราชนะครับ สายพันธุ์แท้ๆจำหน่ายด้วยนะครับ ก็ตามรูปเลยนะที่มิตรชลนำมา เผยแพร่นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ราคาก็ สองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ ครับช่วงนี้ก็เริ่มที่จะออกดอกพึบพับสวยงามตระการตาแล้วครับ ก็เป็นอีพิเดนตัมใบด่างนะ ราคาก็จะอยู่ที่ อ่ะจัดไปครับ สองร้อย บาทครับ เป็นพุ่มเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ตัวครับที่น่าสนใจนะครับ ช่วงนี้ ออกดอกนี่สวยงามพึบพับเลย เป็นสีม่วงแบบนี้เป็นพุ่มเป็น กอ สวยงามจริงๆนะครับ ก็ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันในราคาไม่แพงนะครับ จริงๆแล้วไม้ตัวนี้ราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็ ลำดับต่อไปครับ เรื่องสายล่องแร่งนะครับ สเปคแบบนี้เลย เริ่มทิ้งใบแล้วครับ ตอนนี้ใบเหลืองแล้ว อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายมาได้ประมาณสักเดือนเศษๆนะครับ ก็ ก็ ไม่ใช่ว่าใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้ากอใหญ่ขนาดนี้ต้องมีมูลค่าหลายตังค์ ที่มิสเตอร์ชลนำกอเล็กๆนะครับ สี่ห้ากอมารวมกันนะครับ ลำหนึ่งกอหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าหก สายนะครับ ราคาจำหน่ายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จัดไป กุหลาบโรเลนเซียนะครับ ไม้เบอร์นี้สเปคนี้ไม่ใช่เป็นไม้เรียกว่าเพาะไม้ เอ่อ เกิดจากการไม้ขวดนะครับ ไม่ใช่ เกิดจากการตัดเอาต้นของที่มีดีกรีสวยๆนะครับ เขาเรียกว่าตัดขยายเอาไว้นะครับ เป็นไม้หั่นลำว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นความสวยความงามของดอกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ถือว่าการันตีจากสวนชั้นนำเลยครับ ก็ถือว่า ซื้อไปปลูกไปเลี้ยงกัน กำลังสวยกำลังงาม ไม้ฟื้นตัวหมดแล้ว รากเดินหมดแล้วนะครับ สเปคนี้แบบนี้ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ ราคาต้นละ สองร้อย บาทนะครับ จริงๆแล้วสนนราคาไม้ชุดนี้นะครับ ก็แพงกว่านี้เยอะนะครับ ต้นหนึ่งกิ่งหนึ่งเนี่ยตก สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าปีนี้มิสเตอร์ชล เรียกว่ามีข้อตกลง ก็ถือว่าเป็นการ โปรโมชั่นนะครับ ไม้ดีๆ ดอกสวยๆนะครับ เขายังไม่ถึงฤดูกาลอีกไม่กี่เดือนครับ ก็จะออกดอกแล้ว พร้อมให้ดอกหมดนะครับ ไม้ชุดพวกนี้ เอาละครับ หลายๆท่านสอบถามพวกฟิลิปปินเนนซิสนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ ราคากิ่งละ เป็นไม้ตัดกิ่งนะครับ พร้อมรากนะเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันเป็นไม้ที่น่าสนใจฟิลิปปินเนนซิสครับ สายพันธุ์แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้กิ่งละสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ เรียกว่าเป็นไม้ที่หายากแหละครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้มีใครมาจำหน่ายกันนะครับ ก็มิสเตอร์ชลก็นำมาจำหน่ายครับ ตัดกิ่งจากคอนี้กันเลยของแท้ๆนะครับ เอาละครับ ตัวนี้เป็น ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็เรียกอาชิมะนะครับ ก็ มิสเตอร์ชลก็มีมาจัดจำหน่ายเช่นเดียวกัน กิ่งละสองร้อยบาทต้นละนะครับสองร้อยบาท เอาละครับก็มาดูอีกตัวครับที่น่าสนใจครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าสัสิชาครับ เป็นลูกผสมตัวใหม่นะครับ ไม้ในสภาพสมบูรณ์งามแบบนี้เลยนะครับ ก็ เอ่อ ออกดอกนี่ ช่อยาวมากๆนะครับ ช่อนี่ ยังบานไม่สุดเนี่ยจริงๆเขายาวกว่านี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังแทงช่อแทงดอกครับ สวยงามมากๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น เจ้าสาสิชานะครับ ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ก็สำหรับแฟนๆท่านใดนะครับ ที่ชมคลิปนี้ชอบอกชอบใจครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับมิสเตอร์ชลก็พยายามจะหา ผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆ มาจำหน่ายให้กับ แฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชล อ๋อลืมไปครับมีหลายๆท่านสอบถามถึง ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของ เหลืองจันทบูรณ์นะครับเหลืองจันทร์มิสเตอร์ชลก็มีจำหน่ายนะครับ มีทั้งเหลืองจันทบูรณ์ แล้วก็เจ้าตัวจันทบูรณ์ที่เป็นลูกผสมนะครับ ก็ราคาสนนอยู่ที่สองร้อยบาทครับต่อต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ